เอาไปน้องเรามารัดกันเลยพี่น้องอ่ารัดกันเลยพี่น้องเออ วัดดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนมาพบกับจองบ่าวสิทธิ์ Channel เหมือนเดิมพี่น้องเอาจากเมนูลาวันละเมนูพี่น้อง วันนี้มา ตำปลานิลสามรสพี่น้อง ตำให้พี่น้องเล่ลาวพี่น้องนี่วัตถุดิบก็พร้อมแล้วพี่น้องอันนี้อันที่ตำน้ำราดเตี๋ยวต้นน้อมปักกี้ดีปลีว่าเตรียมพี่น้องเราผมปั่นอะไรก็นำข้ามเปียไว้ทำน้ำราดพี่น้องต้นน้อมปักกี้นี่ปลา มาพี่น้องเดี๋ยวเรามาติดแก๊ส ติดแก๊สกันก่อนพี่น้องตำน้ำเออตอดปลาก่อน กับข้าวบานๆอันนี้เป็นกับแกล้มก็ได้พี่น้องวันละเมนูวันละเมนู ให้พี่น้องได้รับชม ให้พี่น้องรับชมได้มีความสุขพี่น้องรับชมเพื่อความบันเทิงพี่น้องเออ กับข้าวบานๆพี่น้องตำ เดี๋ยวบ่าวทิศใส่น้ำมันตาโรนก่อนพี่น้อง ตาโรนลงมาใส่น้ำมันกันเลยพี่น้อง นี่บ่าวทิศกับเตรียมมาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง หอยอ้อมจู้ไปจ้ามมันเจ็ดบานลาพี่น้องร้อยนัดลาพี่น้อง ข้าวบานๆ น้ำมันก็เราไม่ต้องใส่หมาใส่เล่ประมาณนี้พี่น้องอ้าว ไอ้พอท่วมปลานี่กระตาโรนแล้วพี่น้อง ปลาตัวมันใหญ่พี่น้องปลานิล ดักกัดได้พี่น้องแต่คืน ล่ามดักกัดได้แล้วน้องไม้ เอาไม้มาที่ต่ำกิ๊บ โรยนัดลาวพี่น้องเออ เอาพี่น้อง น้ำมันเดือดแล้วพี่น้อง วิธีทำเนี่ยพี่น้องเราต้องเอาเกลือล่าไว้น้อยๆเพื่อรสชาตินะพี่น้องนะเกลือก็ปลาจะไม่ติดตากันพี่น้องเออ วิธีทำมันปลาต้องเจ็ดไอตัวเองนะพี่น้องนะปลาต้องเจ็ดไอตัวเอง ตัวเองอันนี้เพื่อมีรสชาติพี่น้องแล้วก็ไม่ติดตาด้วย อันนี้แต่เราได้ปลาไปเลยเดี๋ยวมันมันร้อนแล้วพี่น้อง เกลือน้อย รสชาติมันจะดีแล้วพี่น้อง วิธีทำปลาดำรสนะพี่น้องพอได้พอแล้วพวกนี้ เราปลาลงกันเลยนะพี่น้องนะ ลงดีๆพี่น้องเออมันร้อนจุด อ่าเราไม่ต้องไปทำไรไปเลยนะพี่น้องนะเราคอยมาแล่ละตอนปิดด้านเลยพี่น้อง มาพี่น้องมาแล่นี่ปลาเดี๋ยวทุกเลยพี่น้องเออเรามากลับด้านกันเลยพี่น้อง เรามากลับด้านกันเลยพี่น้องเออ ต้องกลับระวังอย่าให้ปลามัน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 เนียนนะพี่น้องนะอย่าอักนะเราพยายามอย่าระวัง อ่า
ช่วยบดีนะ
ช่วยเลยพี่น้องเออกรอบด้วย กรอบด้วยพอดีพี่น้องเออ อ่า เอาพี่น้องเราก็มาเล่ละปลาทุกกันเลยพี่น้อง อ่าเตียนปลาทุกเลยพี่น้อง ได้ตีละปลากรอบ บ้านเลยเรามาตักปลามาปักไว้เลยพี่น้อง เราให้เด็ดน้ำมันตะกี้นะพี่น้องนะตักปลามาปักไว้เลย อ่าตักปลาปักไว้เลยพี่น้อง ใส่จานไว้เลยพี่น้อง แล้วก็มาเล่เวทีตำน้ำรัดกับพี่น้องมาพี่น้องเตียนเรามาตำน้ำรัดกันแล้วพี่น้อง น้ำมันร้อนแล้วเราใส่มันไม่ต้องเยอะนะพี่น้องนะกาปพอประมาณนี่พี่น้อง พอไหมเนาะ
โอ้
อ่าเรากาพอประมาณ น้ำมัน เนี่ยวิธีวิธีทำน้ำราดปลาตามรสพี่น้อง แล้วก็เนี่ยไอ้ ที่เราบดไว้แล้วพี่น้อง ตีปลีหัวเทียมรากผักชีได้เป็นเนี่ยพี่น้อง ปัดออกไปเลยพี่น้อง ที่ทำไงหาย
มันเกิด
อ่า ปัดไปเลยพี่น้อง เดี๋ยววันที่ยรกิจพี่น้อง อ่าเราใช้น้ำมะขามเปียกเลยพี่น้อง น้ำข้ามมะขามเปียกเราเลยประมาณนะพี่น้องนะก็มาที่ตักสามจอนนี่พี่น้อง สอง สาม อ่าแต้มประกิตพี่น้อง เดี๋ยวเรามาใส่
จานให้ กินหน่อย
อ่าแล้วก็เรามา ใส่น้ำตาลปี๊บกันเลยพี่น้อง อ่านี่ ตอนนี้พอนะ อ่าน้ำตาลปี๊บไปน้อง ใส่ก็มาชิมเล่ไปน้องไม่ต้องใส่เยอะก่อนเล่ก่อน หยดน้ำน้อยๆมัน
เป็นการที่ ได้ได้
เนี่ยเราคุณให้น้ำให้น้ำตาลปี๊บไล่ก่อนไปน้อง
โยน มาทางนี้ ปัดก่อน
อ่าเราใส่ ปัดก่อน เดี๋ยวเรา มาใส่เครื่องปรุงก่อนไปน้อง รสดี อืม แล้วก็แป้ง แป้งหวานไปน้อง อ่าแล้วก็แป้งหวานพี่น้อง อ่า
หยอดน้ำ
เดี๋ยวเราหยดน้ำมากินพี่น้อง อ่า ได้พี่น้อง เนี่ยเครื่องปรุงก็มีเท่านี้พี่น้องเออ อ่ะจิ้มได้น้ำบาตีว่าถึงได้มั้งพี่น้อง โอเคเลยพี่น้องเออ รสยอดเลย อืม ลองไปทำกินเลยนะพี่น้องนะเมนูง่ายๆไม่ใหญ่ยากนี่ เอาเราไปจัดจานกันเลยพี่น้อง แต่งหน้าหน่อยๆพี่น้อง
ไม่มีเลยไม่มีตังค์ก็
อ๋อ
ยังอยู่ที่สิบบาทไง เดี๋ยวก็บอกว่า
สามวิ
เดี๋ยว
อ๋อ เอาไปน้องเนี่ยปลา เต็ดแล้วนะพี่น้องเนี่ยจิ้มกันเลยพี่น้องนะลองไปตำกินเล่พี่น้อง อ่า เราไปตำกินเล่ อ่าปลา สามรสพี่น้อง อืม จิ้มกันเลยที่พี่น้องกันแล้ว ลองไปตำกินเล่นะพี่น้องนะ ไปเริ่มโตเจ็ดเลยเหรอ ปลาสามรสปลานิลสามรสพี่น้อง เอาไปน้องคลิปยาว จ้าก็จบคลิปนี้ ว่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามเราได้กันไปน้องนะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปไปน้องขอบคุณขอบคุณไปน้องเอฟซีอย่างไม่ขอไปน้องก็จับปวดบ่าวทิศก็ติดตามคลิปบ่าวทิศตลอดเลยมาไปน้อง ในคลิปหน้าบ่าวทิศอ้าเมนูไรมากว่าปีกว่าน้องเรารอรับชมนะไปน้องนะคลิปนี้บ่าวทิศก็ตัวลาไปก่อนก็เจอกันไม่คลิปหน้าสวัสดีครับไปน้อง